สวัสดีค่ะทุกคนช่องคุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ วันนี้นะคะ จะพามาชมการตัดต้นไม้ใหญ่ต้นโพต้นไทรที่ใครหลายๆคนไม่กล้าตัดค่ะ เพราะว่าทั้งรกรุงรังแบบนี้นะคะ มีน้องหมาเข้ามาทำรัง แล้วก็ยังมีเรื่องของความเชื่อต่างๆด้วยค่ะ ใครไม่กล้าตัดคะดูคลิปนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นที่ดิน สองร้อยหกสิบเก้า ตารางวาค่ะ จริงๆก็ตั้งอยู่ในเขตเมืองเลยนะคะ อยู่ย่านบางนาตราดนี่เองค่ะ แต่ว่าทิ้งเอาไว้จนต้นไทรโตขนาดนี้ไม่มีใครกล้าตัดค่ะนี่ดูจากอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ารกรุงรังมากๆ ตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็เข้ามาตัดแล้วค่ะ การตัดและการปรับพื้นที่นะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันเลยค่ะ เพราะว่าอย่างรากลึกแล้วก็กระจัดกระจายมากๆนะ ตอนนี้คุณแบงก์ก็เข้ามาดูพื้นที่ด้วยตัวเองเลยค่ะ คือต้นไม้เนี่ยใหญ่จนล้ำเข้าไปที่ข้างๆค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ทีมงานก็เริ่มเลื่อยกิ่งไม้ต่างๆออกมา แล้วก็นำพวกกิ่งเล็กๆ แล้วก็ใบขนเอาไปทิ้งอย่างนี้ก่อนค่ะ หลายคันรถเลยทีเดียว นี่ค่ะ รถแบคโฮเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการขุดรากถอนโคนค่ะ เพื่อไม่ให้ขึ้นเพิ่มนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการราดน้ำยาด้วย เพื่อไม่ให้ต้นไม้เนี่ยกลับมางอกใหม่ค่ะ ไม่งั้นหน้าฝนต้นไม้ก็กลับมาโตอีก อันนี้เราก็จะเป็นการตัดแบบเบ็ดเสร็จครั้งเดียวจบ ไม่ให้ต้นไม้กลับมางอกอีก แล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการปรับหน้าดินปรับพื้นที่ให้ออกมาสวยงามแบบนี้ด้วยค่ะ พร้อมขายเลยค่ะ ซึ่งที่ผืนนี้นะคะ ทางคุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ ก็ขายเช่นกันค่ะ อยู่บางนาตราด สิบสอง ในซอยหมู่บ้านถาวรนิเวศ สอง นะคะ เข้าออกได้ทั้งบางนาตราดและซอยลาซานสะดวกมากๆค่ะ ขนาด สองร้อยหกสิบเก้า ตารางวานะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่คุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ เก้า เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หรือ ไลน์ แอด แอด คุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณแบงค์โฮมยี่สิบสี่ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดอัปเดตทรัพย์ดีๆจากเราค่ะ ถ้าใครนะคะต้องการซื้อขายให้เช่าบ้านคอนโดที่ดิน ต้องการรีโนเวท ต้องการตัดต้นไม้ใหญ่ปรับพื้นที่แบบนี้ ต้องการงานออกแบบโดยสถาปนิกมืออาชีพและงานเทิร์นคีย์ ติดต่อมาได้ที่คุณแบงค์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง สี่ เก้า เก้า สอง สี่ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ซับหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ